สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะ ดัชชี่ตาสิซุปบักเขือเด้อค่ะ ลวกผักคะน้านะคะ ผักไทเนาะ นี่บักเขือ ผักแพวก็งามงาม สะระแหน่ก็งามงาม นี่บักพริกนะคะ นะ มีทุกอย่างนะคะ กิน สิซุปบักเขือ นึ่งข้าวเหนียวแล้วค่ะ นึ่งข้าวเหนียวแล้วนะ มื้อนี้ซุปบักเขือนะคะ มื้อนี้วันที่ 23 นะคะ สิงหาคม 2564 2021 นะคะ เบิ่งแหน่ ออนซอนบ่ค่ะพี่น้อง ออนซอนหลาย ผักแพวแหม มันแตกงามงามขึ้นบักงามเลยแหละ แต่ว่าหน้าหนาวเนี่ย ต้องเอาเข้าบ้าน พุ้นน่ะ บักเขือหลายหลายค่ะ บักเขือ อันนี้ก็บักองุ่น นี่ละบักพริก บักเนี่ย บักพริกปีนี้บ่ได้เรื่องเลย บักพริกอะ บักเขือคือกันค่ะ บ่งามคือปีที่แล้วนะคะ ดัชชี่ตาพาเฮ็ดกับข้าวกิน อาหารบ้านเฮาเด้อค่ะ อาหารหยังฮู้บ่ อาหารของแพงเด้อนี่ สิบอกให้เด้อ อยู่ทางพี้แพงแพง เบิ่งแพงขนาดค่ะ คุณแม่ มันบ่แม่นเล่นๆ เด้เนี่ย โพนบักพริกบักเขือข่อยค่ะพี่น้อง พุ้นนะ อยู่ข้างขอบสาขอบบ่อเด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่งพระเอกนางเอกข่อย นี่แหม่ สะออนบ่ค่ะ ผักไทอะ งามหลาย ต้นเดียวเด้อค่ะ ต้นเดียว เม็ดเดียวนะ ขึ้นเม็ดเดียวอะ แตกบักใหญ่เลยอะ นี่ตัดกินหลายเที่ยแล้วนะ นะคะ อยู่พุ้นละบักพริกอะ เนี่ย ธรรมชาตินะคะ ปลอดสารพิษด้วย เบิ่งมันงามหลาย ข่อยสะออนแฮงแฮงพี่น้อง สะออน สะออนค่ะ นี่แหละชีวิตเมียฝรั่งนะคะ อยากกินอะไรก็ต้องปลูกกินเองนะคะ ซื้อมันโคตรแพงเลยแหละ แพงมากๆ เลยค่ะ ผักไทยนะคะ เบิ่ง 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 เบิ่งนะคะ ดัชชี่ตาพาทำอาหารเด้อค่ะ ถ้าเฮ็ดซุปบักเขือเด้อค่ะ มื้อนี้ นึ่งข้าวเหนียวแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ดัชชี่ตาด้วยนะคะ พากินพาเที่ยวด้วยค่ะพี่น้องเอ้ย นะกะสิเว้าภาษาไทยกับภาษาอีสานสลับกันนี่แหละค่ะ คลิปเฮ็ดไปเพราะหยังไอ้สาระบ่มีดอกค่ะแต่เอาแบบชีวิตประจำวันเจ้าของนี่แหละเฮ็ดไปเพราะว่า สงสารพี่น้องทุกคนเด้อค่ะเด้อตัวเองก็บ่ได้รวยดอกค่ะบ่ได้ร่ำรวยอีหยังพอมีกินมีใช้นะคะพอ เอาตัวรอดอยู่ แต่ว่าสิเฮ็ดคลิปมาน่ะสิเฮ็ดการกุศลไหมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าได้รายได้จาก YouTube นะคะตอนนี้มีคนติดตาม289 คนแล้วค่ะใกล้แล้วใกล้ถึง300แล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะใครที่กดติดตามแล้วก็กดแค่ไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะก็ยิ่งดีนะคะว่า มาจากที่ไหนนะคะ ทำอะไรอยู่ที่ไหนนะ แอดจะได้รู้ว่าFC ของแอดแต่ละคนมาจากที่ไหนนะคะ แต่ละท่านนะคะ เพราะว่าทำคลิปไปเพื่อที่จะถ้าได้เงิน YouTube มาเมื่อไหร่นะคะจะเงินจำนวนนี้ก็จะไปช่วยเหลือสังคมนะคะ ก็คือเราจะช่วยเหลือกับคนFC ของเราก่อนนะคะที่เดือดร้อนเอาคนใกล้ตัวเราก่อนนะคะ เอาคนใกล้ชิดเราก่อนนะคะคนที่เรารู้จักเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะดัชชี่ตาดัชชี่ตาพารวยก็คือจะบอกความฝันนะคะฝันแล้วเด้อค่ะงวดวันที่1 กันยายน 2564นะคะฝันแล้วค่ะ พี่น้องฝันแล้วเด้อ ฝันดีดี นะคะฝันดีดีแต่ว่าคลิปหวยไหมคะคลิปหวยพอดี มันถูกหลายงวดเนาะแล้วก็บ่ได้เอาไปโชว์เอาที่มันเป็นอันนั้นไหม ที่ใต้บาดาลไหมค่ะไปโชว์ไหมมันก็เลยติดเหลืองคลิปตรงนี้ก็เลยสร้างรายได้บ่ได้ไหมคะก็ แต่ว่าก็สิพยายามที่แบบว่าไอ้ ปล่อยคลิปออกไปก็อายุไม่ต่ำกว่า18เนาะไอ้ถ้าคลิปไอ้หวยนะคะแต่ว่าไอ้ ดัชชิตาสิมาเว้าแต่ความฝันนะคะสิบ่บอกตัวเลขไหมค่ะถ้าไอ้ตัวเลขเนี่ยสิให้ทางFC ที่ทาง Facebook ไหมค่ะที่ทางไอ้ YouTube มันแหละแต่ว่าเพิ่นตามมา Facebook ไหมค่ะ เราก็ ผู้ใดที่กดติดตามแล้วไหมค่ะก็สิให้คนที่แบบว่าเป็น ไอ้ เขาเรียกว่าอิหยังก็ ไอ้ แฟนคลับตัวยงไหมค่ะก็ให้เฉพาะที่เป็น กลุ่มเล็กๆไหมค่ะถ้ามันดังเดี๋ยวมันสิเป็นกลายเป็นไอ้เลขอันไหมค่ะ มันสิกลายเป็นเลขอันเราเฮาก็บ่อยากดังขนาดนั้นไหมค่ะเอาแบบว่าเฉพาะเฮาต้องการช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มเฉพาะคนที่เดือดร้อนอีหลีนะคะแต่ที่นี่ว่าฝันนะฝันแม่นนะคะแต่ว่าก็ไปตีเอาตัวเลขเอาเด้อค่ะที่เว้าใน YouTube นี่แหละค่ะแต่ว่าไอ้เลขในใจมีแล้วไหมค่ะก็คือแบบว่ามันเป็นความเชื่อของตัวเองเนาะ เฮาก็สิแปลเป็นอย่างอื่นไอ้คนอื่นเขาเจ้าก็สิแปลเป็นอย่างอื่นจั่งซี้แหมค่ะแล้วแต่โชคไผโชคมันแต่ว่าไอ้พวกที่เป็น FC ตัวยงนะคะที่กดไลค์กดติดตามมาทาง Facebook ด้วยนะคะอันนี้แหละค่ะสิส่งไปทาง inbox ให้นะคะเพราะว่า คลิปหวยมันติดเหลืองไหมค่ะพี่น้องจะบอกให้เด้อค่ะแจ้งให้ทราบเด้อค่ะเด้อแล้วก็สิไปแจ้งใน Facebook พร้อมว่า คลิปมันติดเหลืองไหมคะคลิปติดเหลืองก็สิ ให้ สิไปแก้ไขยังไงก็ยังบ่ฮู้อยู่ก็สิแก้ ว่าบ่บอกตัวเลขไหมคะ บ่บอกตัวเลข บ่บอกบ่แม่นว่าบ่บอกตัวเลขบอกตัวเลขไหมคะแต่ว่าสิบ่โชว์ สิบ่โชว์ในไอ้ YouTube เนี่ยค่ะ เพราะว่ากฎของ YouTube มันหลายแต่ว่าผู้ใดที่ติดตามไอ้ ดัชชีตานะคะซื้อเก่าเป็นโตมาโต้ปาปริก้าชาแนลนะคะมันยาวแล้วมันบ่มีภาษาไทยนะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นดัชชีตาไหมคะแล้วก็ ไผที่ต้องการ นะคะเอาเฉพาะคนที่อันนี้นะคะ ต้องการทำบุญจริงๆไหมค่ะก็ถึงจะให้ไหมคะ เพราะว่าเฮาสิให้แบบ สุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เนาะ พี่น้องเนาะ กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่กด ติดตามนะคะช่อง ดัชชิตานะคะ ดัชชิตาเนี่ยมีกัลยาณมิตรนะคะที่เป็น พันธมิตรกันก็มี พี่ตา family นะคะ ช่องของเขาอยู่เยอรมนีแต่ว่า เขาทำเกี่ยวกับคลิปที่ ติดตามคดีน้องชมพู่นะคะฝากขอบคุณมากๆนะคะที่ดันช่องให้ด้วยนะคะก็มี FC จาก พี่ตา family นะคะแล้วก็มีสองช่องนะคะ ช่องหนึ่งกับพี่ตาผ้ามวลนะคะคนละเอ็ดคือกันค่ะคนละเอ็ด นะคะคนละเอ็ดคือกัน นาฮักแล้วเป็นคนบุญไหมคะแล้วเป็นคนแบบธรรมะธรรมโมแล้วซอยเหลือทุกคนไหมคะแล้วดันช่องให้ทุกคนไหมคะให้แต่ว่าก็ แล้วว่าก็มีบางช่องหักหลังเล่าที่แบบว่าเราดันให้ดังแล้วก็ไป ด่าเล่าไหมคะไปไอ้หักหลังเล่าไปด่าเล่านะคะก็คือบ่อยากเห็นภาพแบบนี้เนาะค่ะเนาะพันธมิตรทั้งหลายนะคะ อย่างหน่อยก็คือแบบว่าต่างคนต่างอยู่ไหมคะต่างคนต่างเฮ็ดไปนะ ถ้าเพิ่นซอยเหลือแล้วดันช่องให้ผ่านแล้วก็ อย่าสไปด่าเพิ่นเถาะเนาะ แม่นสิรู้สึกจังใดก็บ่ต้องไปด่าหรอกค่ะแต่ว่าขอแค่ว่าต่างคนต่างทำหน้าที่ไปก็บ่ต้องไปแขวะกันนะคะบ่ต้องไปหนีกันเด้อ พี่น้องนะอยากให้ดีกันแล้วเฮาก็ รู้จักหลายคนอยู่รู้จัก หลายคนอยู่เนี่ยพอมาได้ยินว่าผู้นั้นผู้นี้ว่าให้จังซี่แหมก็บ่สบายใจเหมือนกันนะ แต่เฮาสิคุยกับ เพิ่นก็ย้านผู้นี้เครียดไหมคะก็ย้านก็คือแบบว่าก็ฮักทุกคนไหมคะฮักทุกคนฮักพันธมิตรทุกคนนะคะผู้ใดก็ผู้ใด มี คอนเทนต์อีหยังก็เฮ็ดไปต่างคนต่างเฮ็ดแหมค่ะอย่าถ้าไปอันนี้กันเถอะเนาะอย่าถ้าไป ได้ยินข่าวว่ามาหักหลังมาหยังกันมาด่ากันมาอันนี้กัน นะคะมันก็บ่ดีเนาะ มันบ่ดีมันเป็นภาพบ่ดีพันธมิตรมันก็ต้องแบบว่าเป็นกัลยาณมิตรนะคะ อยู่กับ ก็ให้ระวังคำเว้าคำจาไหมคะก็ อย่างน้อยอย่าไปกระทบกันมันก็ยังดีมันก็ยังน้อยก็ยังรักษาไอ้น้ำใจซึ่งกันและกันเนาะ เนาะก็ฮักทุกคนนะคะช่องที่ได้ยินว่าผู้นั้นผู้นี้ว่าให้เล่าเนาะ เล่าดันช่องแล้วก็มาด่าเล่าสิแหม ก็รู้ตนอยู่ค่ะแต่ว่า พี่ตา family นะคะแต่ว่าเพิ่นก็เป็นน้องเฮาอยู่ดอกอายุน้อยกว่าเฮาหลายปีอยู่ 3-4 ปีนะ แต่ว่าเพิ่นหังตั้งชื่อช่องเพิ่นพี่ตา family กับพี่ตาพาม่วนนะคะ เราเฮ็ดคลิปเกี่ยวเราติดตามคดีน้องชมพู่อย่างลึกซึ้งนะคะแต่ว่าเฮาบ่ได้ เฮาก็เบิ่งแต่ข่าวทีวีนะคะเฮาก็วิเคราะห์ก็บ่ได้มาคุยในคลิปหรอกนะคะคลิปนี่ก็ที่นี่ละบ้าๆบอๆชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ ฝาก นะคะขอบคุณนะคะพี่ตา family นะคะช่องที่มี FC มาติดตามนะคะที่เพิ่นโฆษณาช่องให้เนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยเน้อน้องตาเด้อ เป็นคนที่ เราเป็นคนที่ปิดทองหลังพระไหมคะเราดันทุกคนเราบ่ย่านไผได้ดีเนาะ เราบ่ย่านไผว่าสิมาแย่ง FC แย่งหยังสิกันไหมคะแย่งคนดูกัน เราบ่ย่านนี่แหละเป็นคนที่แบบว่า สิได้บุญนะคะแล้วก็ช่วยเหลือสังคมแล้วก็ให้ เราซอยผู้นั้นผู้นี้แล้วว่าหลังไมค์เนี่ยมีคนเดือดร้อนหลายมาขอความช่วยเหลือจากเราแล้วก็เลยต้องเฮ็ดคลิปนะคะนี่ ก็สนับสนุนนะคะไปกดให้เราทุกคลิปนั่นแหละเกือบจะทุกคลิปไปแหละเพราะว่า ไอ้ถ้าว่างก็เข้าไปนะแม้มันบ่ค่อยมีเวลาไหมคะ นะจังได๋ก็ขอบคุณนะคะน้องตา family นะคะตา family เนาะคนร้อยเอ็ดคือกันเนาะ นี่แหละค่ะซอยเหลือสังคมแม่นผู้ใดว่าบ่ดีก็สร้างแต่ว่าเฮาเฮ็ดในสิ่งที่มันถูกต้องอ่ะ เฮาก็เฮ็ดไปเนาะเฮ็ดไปของเฮาคลิป ต่างๆนั่นแหละบ่ต้องไปสนใจคัน จังไดก็ ฝากด้วยนะคะดัชชี่ตา ดัชชี่ตานี่ก็จะทำเพื่อสังคมนะคะแต่ว่ารายได้ยังไม่เกิดนะคะก็ ดันให้มันผ่านกฎของ YouTube ก่อนนะคะ เอาตามกระเยอะก่อนเนาะค่ะเนาะเอาไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าคอนเทนต์นี้ยังกับบ่มี เดี๋ยวเว้าหลายไอ้ FC ก็สิเบื่อนะเนาะ กับนี่แหละชีวิตประจำวันของเมียฝรั่งก็แค่นี้แหละค่ะ แต่ปลูกผักเนี่ยค่ะมันแบบประสบความสำเร็จเนี่ยก็ภูมิใจหลายๆได้เป็นคนที่มักทำอาหารแล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้านี่แหละกินแบบอยู่ธรรมชาตินะคะเพราะชีวิตก็บ่ได้หรูหราหยังดอกแต่ว่า <laughs> เป็นคนที่มักแบบนี้ไหมมักสวนมักเฮ็ดแบบนี้แหละค่ะมีความสุขชีวิตก็เรียบๆง่ายๆบ่ได้ ที่จริงอะก็บอกเลยว่าที่บอกว่าดัชชีตานะก็เป็นคนที่แบบว่า พอมาเฮ็ด YouTube เนี่ยมันก็ต้องเปิดเป็นสาธารณะปกติก็สิบ่อยากคอยอันนี้ไหมคะบ่อยากคอยยุ่งบ่อยากคอยหยังแต่ว่าเฮาก็นิ่งนอนใจบ่ได้นอนนิ่งเฉยๆก็บ่ได้เห็นทุกคนเดือดร้อนเห็นหลายๆคนเดือดร้อนก็ต้องการอยากจะซอยเอ้าซอยได้แค่นี้ก็คือซอยแค่นี้นะคะซอย จะสิดันจั่งใดก็สิไปจั่งใดคัน คลิปคัน YouTube มันประสบความสำเร็จก็สิ นี่แหละก็สิได้เงินตรงนี้แหละค่ะมาซอยเหลือ อนาคตข้างหน้าก็อาจสิพิมพ์รีพายคือกันเด้เนาะเห็นว่าพิมพ์รีพายแล้วก็ซอยเหลือสังคมแล้วรวยแล้วแล้วก็ซอย นะคะ นะก็บ่แน่เนาะคนเฮาชีวิตเฮาเนาะ เนาะ ฝากด้วยนะคะ ดัชชีตา พาไปดู ดูหันดูนี่ดัชชีตามันสิเป็น EP ค่ะเดี๋ยวก็สิว่าดัชชีตาพาไปดู หมองหันหมองนี้ ดัชชีตาพากินก็สิเฮ็ดกับข้าวนี่แหละดัชชีตาพาไปเที่ยวพาไปหยังก็ว่าไปดัชชีตาพารวยก็สิมาเว้าความฝันให้ฟังนี่แหละค่ะ เนาะ เอาคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะฝากขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านแล้วก็ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณมากๆนะคะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะปราศจากโรคโควิดนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะขอให้ชีวิตกลับมาเป็นปกติทุกคนนะคะขอให้มีเงินมีทองใส่หลายๆเด้อพี่น้องเด้อเอาแค่นี้เด้อค่ะเด้อเจอกันเด้อค่ะคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะเดี๋ยวไปซุปบะเขือก่อนเด้อค่ะแค่นี้แหละค่ะ นี่เด้อค่ะ กำลังต้มเดือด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 อยู่นี่ใกล้สิได้ซุปแล้ว เดี๋ยวค่อยเบิ่งหน้าตา ซุปบะเขือไอ้ดัชชิตานะคะ สิเป็นแบบใดเนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งนะจ๊ะ นี่เด้อค่ะไอ้ซุปบะเขือของ ดัชชิตาหน้าตาจะเป็นแบบนี้อะค่ะเนี่ยลวกผักเด้อพี่น้องเอ้ย คะน้าผักไส้นะคะผักบักมะระขี้นกเดี๋ยวสิให้เบิ่งเดี๋ยวสิให้เบิ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง
Ja, water.
เดี๋ยวสิให้เบิ่งไข่ยางมะตูมเนี่ยค่ะชอบกินตอนเป็นเด็กน้อยเนาะมักมักมักกินมักกิน มักกินแห้งๆค่ะ มักกินนี่เด้อค่ะไข่ยางมะตูม เนี่ย นี่นะคะ ไข่ยางมะตูมเนี่ยเนี่ยตอนเป็นเด็กน้อยมักกินเด้อ เนี่ย เอานะคะไอ้ดัชชิตาขออนุญาตกินก่อนเด้อค่ะนี่จะจกข้าวเหนียวค่ะจกข้าวเหนียว ดัชชิตาจะ ขออนุญาตกินยากินอันนี้ก่อนเป็นเบาหวาน <laughs> เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ดัชชี่ตาขอขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามดัชชี่ตานะคะ ชีวิตเมียฝรั่งนะคะ เป็นแบบนี้ละค่ะพี่น้อง เป็นหมาดำนี่ละค่ะ นะคะ อยู่ตามอัตภาพค่ะพี่น้อง โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย